ด่วนท่วมแล้ววันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากพร้อมรับมือฝนแรง3วันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 วันนี้หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรายังต้องรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จะมีฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมงเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมถึงดินโคลนถล่มซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างและทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนว่าต้องรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากอีก3วันรวดหลังจากนั้นแม้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่งลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดบ้างในช่วงเดือนหน้าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สถานการณ์ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากเมื่อวานที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในภาคเหนือเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมืองในจังหวัดต่างๆก็เกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นท่วมพื้นผิวการจราจรส่งผลกระทบทำให้เกิดการสัญจรไปมาที่ยากลำบากซึ่งเมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอีกทั้งมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาส่งผลทำให้ในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จากนั้นในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกบางพื้นที่อาจมีฝนตกแช่พรำๆไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันที่ 26 พฤษภาคม สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังอันตรายจากมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม และน้ำท่วมขังในระยะสั้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชุมชนเมือง ที่การระบายน้ำค่อนข้างยากลำบาก พื้นที่ลาดลุ่ม พื้นที่ราบเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ระยะนี้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นได้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกัน โดยการปรับปรุงทางระบายน้ำในแปลงเพาะปลูก เพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งให้ระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 26-27 พฤษภาคม 2568 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงที่ยังคงพาดผ่านอย่างต่อเนื่องทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ปักหมุดจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28-31 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แต่ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้าง เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุไซโคลนได้นั้น จะหมุนวนดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย อีกทั้งลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง แต่การกระจายตัวของฝนลดลงเนื่องจากชุดนี้ร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นไป แต่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวส่วนมากในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศรวมถึงภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง จะเห็นได้จากโมเดลว่าในวันที่ 28 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก รวมถึงภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ ซึ่งบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเริ่มมีฝนลดลงแล้ว เนื่องจากลมมรสุมเริ่มพัดสูงขึ้น ตามพายุที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางบริเวณประเทศบังคลาเทศในระยะถัดไป โดยเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันที่ 29 พฤษภาคมจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องเช่นนี้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศบังคลาเทศไปแล้วทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอ่อนกำลังลง ซึ่งจะส่งผลทำให้การกระจายตัวของฝนนั้นลดลงตามไปด้วย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในฝั่งรับลมมรสุมทั้งในบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ในขณะที่พื้นที่อื่นๆฝนจะลดน้อยลง ภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ 20-30 ของพื้นที่เท่านั้น จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไป ตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้ขอให้ทุกท่านติดตามรับมือดูแลรักษาสุขภาพ อัปเดตข้อมูลไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างใกล้ชิดนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ